มีราคาที่ดีนะครับ
อย่าลืม
เรามาดูที่ราคาที่
กดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
เป้าหมายที่เขาให้นะครับนี่คือราคาเป้าหมายที่บริษัท สวัสดีครับ Invest เจ็ดแปดเก้า ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูหุ้นที่เป็น อินดิเคเตอร์ยังดูสวยน่าสนใจนะครับ สำหรับ อินดิเคเตอร์ที่ จะดีแล้วก็สามารถที่จะเข้าเล่นได้นั้นนะครับ เราก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ จาก condition ทั้งหมดนะครับที่เรามีนี่นะครับ ก็จะมี เอ ดี เอ็กซ์ มากกว่า ดี ไอ ลบนะครับ สิบสี่ วันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้ สิบสี่ วันแล้วกันนะครับ ปกติสากลก็ น่าจะเป็น สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ จะต้องมีค่ามากกว่า ดี ไอ บวกนะครับ แล้วก็ ดี ไอ บวก สิบสี่ วันต้องมากกว่า ดี ไอ ลบ สิบสี่ วันนะครับ อันนี้เราต้องการหุ้นที่มี อินดิเคเตอร์ที่ยังสวยแล้วก็ มีค่าที่กำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ ก็ เอา เอ ดี เอ็กซ์ ที่ประมาณมากกว่า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบจุดยี่สิบ point นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี มากกว่า เอ็ม เอ ซี ดี Signal นะครับ ก็ ประมาณเป็นค่ามาตรฐานเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้น จะต้องมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถือว่ายังดูดีนะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ นะครับ สิบสี่ วันนะครับ จะต้องมีค่ามากกว่า สามสิบ นะครับ ซึ่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นกำลังจะขึ้นนะครับ ตั้งต้นนะครับ แล้วก็มี อี เอ็ม เอ วี นะครับ สิบ วันมากกว่า ยี่สิบ วัน ก็ไล่ไปนะครับ สิบ มากกว่า สามสิบ สามสิบ มากกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ มากกว่า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า มากกว่า สองร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นค่ามาตรฐานนะครับ โดยในที่นี้จะขอตั้ง condition นี้ว่าเป็น indicator อย่างสวยนะครับ เราก็กดสแกนเข้าไปนะครับ เมื่อสแกนออกมาได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ในการเล่นนะครับ ในการดูหุ้นนะครับ เล่นหุ้นก็ ดูอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ราคานะครับ ถ้าเรียงตามราคาจากน้อยขึ้นไปหามากนะครับ หรือจะดูจาก ปริมาณ volume นะครับ value นะครับ ก็เราจะต้องดูตั้งแต่ตัวที่มี value เยอะสุดนะครับ ดู value แล้วก็ดู เอ ดี เอ็กซ์ ถ้า เอ ดี เอ็กซ์ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด นี่ก็ถือว่าสูงดีมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีตัว เอ ดี เอ็กซ์ นั้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ใกล้ เจ็ดสิบ ก็ถือว่าดีมากนะครับ และมี ดี ไอ บวกยันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ถ้ามี ดี ไอ ลบนั้นอยู่ที่ หก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไรนะครับ ก็แล้วก็ดูกราฟนะครับ ก็มาดูว่ามี ตัวจุดพาราโบลิกนี้รองรับนะครับ ถ้าเราตั้งตัวกราฟกราฟก็จะมี อินดิเคเตอร์ที่ใช้ก็จะมี parabolic มีเส้น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็มีเส้นซิกแซก นะครับ แล้วก็มีจุดไข่ปลาล่างบนนี้ก็จะเป็นจุด สูงสุดและจุดต่ำสุดที่ราคาจะ ขึ้นลงได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยตอนนี้ก็เป็นเวลา เดี๋ยวขออนุญาตดูเวลาเป็นบ่ายสองสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ตลาดทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ราคา ขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับ แต่ที่จะเห็นก็คือว่า เขาเคยวิ่งขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไอ้จุดห้า นะครับ ก็มีโอกาสที่ขึ้นต่อได้นะครับ ตอนนี้ก็มาพักตัวที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็น คอมเซเว่น นะครับ ถ้าไปดูแนวโน้มของ คอมเซเว่น นั้นเป็นอย่างไรนะครับ คอม คอมเซเว่น นะครับ มีปริมาณการ ขายมากกว่าการซื้อนะครับ แต่ตัวนี้ก็เริ่มแนวโน้มว่าก็ยังมีแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นนะครับ มีคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะมีการพักตัวของฐานนะครับ มีการย่อตัวก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูเห็นไหมครับ มี เอ ดี เอ็กซ์ สวยงามนะครับ แล้วก็ราคายังคงอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ็ม เอ ซี ดี ที่ยังสีเขียวนะครับ มีคำสั่งซื้อ ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปดู คอมเซเว่น นะครับ ดูว่าทำไมเขาถึงมีราคาขึ้นขนาดนี้นะครับ ก็ดู ที่ นะครับ ก็ดู bid กับ offer นะครับ ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ลงมาเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ดูแนวโน้มต่างๆ แล้วก็ดูที่นี่นะครับ ทำไมหุ้นวันนี้เด่นนะครับ หุ้นเด่นวันนี้ทำไมถึงพุ่งทำนิวไฮต่อเนื่องนะครับ หลังบกแห่อัพเป้านะครับ เรามาดูเป้าหมายกันดีกว่านะครับ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็น่าจะขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ ดีด all time high นะครับ รับงบ คิว หนึ่ง ปี หกสี่ โตแกร่งนะครับ ก็ ดูที่เป้านะครับ ราคาเป้าหมายนะครับ ขณะที่สามนักวิเคราะห์แห่งประเมินราคาปีหกสี่ของ คอมเซเว่น ไว้ดังนี้นะครับ ก็กำไรสุทธิปีหกสี่นะครับ ทิสโก้ บอก สองพัน นะครับ มีการเปลี่ยนไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมย์แบงก์ สามสิบเอ็ด เค ที บี ยี่สิบเจ็ด นะครับ เขามีราคาที่ดีนะครับ เรามาดูที่ราคาที่ เป้าหมายที่เขาให้นะครับ นี่คือราคาเป้าหมายที่บริษัท เค ที บี ให้นะครับ เดิมนั้นก็คือให้ หกสิบ บาท ก็ราคาที่เหมาะสมตัวใหม่นะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ธนชาตนั้นให้ราคาเหมาะสมไว้ที่เป้าไว้ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ทิสโก้ให้เป้าไว้ที่ หกสิบหกจุดสองห้า นะครับ โดยราคาเฉลี่ยก็คือ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า ซึ่งตอนนี้ราคาเป้าก็เลยขึ้นเป้าไปแล้วนะครับ เลยเป้าไปที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่ง เค ที บี นั้นให้ไว้ที่ แปดสิบห้า ก็ยังไม่ถึงเป้าของ เค ที บี ที่ให้ไว้นะครับ ก็จะดูก็น่าจะเป็นโอกาสนะครับ เทคโนโลยี สี่จี เป็น ห้าจี นักวิเคราะห์มองว่าจะทำความต้องการ อย่างต่อเนื่องนะครับ มีการเติบเติบโตอย่างน้อย ห้า ปี อาจเป็นปัจจัยหลัก ให้ เซเว่น คอมเซเว่น นะครับ ในปียังคงปรับตัว All Time High ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็หมายความว่าเขาจะมี All Time High ขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกราฟ Day นะครับ แต่ถ้าเราไปดูที่กราฟ กราฟ Week นะครับ เป็นการยืนยันว่า เขาจะขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่นะครับ ก็ยังคงทำ All Time High ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำ All Time High นะครับ อันนี้เป็น frame Week นะครับ ต่อไปเป็น frame Month นะครับ ซึ่งก็เป็น All Time High สูงสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เห็นแนวโน้มนะครับว่าเขามีพาราโบลิกรองรับด้านล่าง มีซ้อนเส้น สองร้อย วัน แล้วก็มี มีราคา สูงสุดราคาต่ำสุดนะครับ ประเด็นก็คือว่าเขายังมี เอ ดี เอ็กซ์ สวยงามอยู่นะครับ ก็มี ราคาซื้อมากกว่าราคาขายนะครับ ก็มีความสวยงามในการขึ้นไป ดู quarter ในสามเดือนถัดไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูแนวโน้มนะครับ อันนี้คือหุ้นแข็งแกร่งนะครับ ที่มี อินดิเคเตอร์ยังสวย หุ้นแบบนี้ก็ย่อมาก็รับนะครับ ก็คง คงไม่ทันแล้วล่ะ ถ้าจะไปเข้าราคาที่ หกสิบ กว่าบาทคงไม่ได้แล้วก็ประมาณก็ ตอนนี้ก็ราคาเป้าหมาย แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเราดูเป็นปีนะครับ เห็นไหมครับว่า คอมเซเว่นนั้นขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ค่อยๆ เพิ่มยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีโอกาสภายใน ห้า ปีนี้นะครับสำหรับคอมเซเว่นก็ยังมีโอกาสจะขึ้นต่อไปได้นะครับ จากการทำงาน ต่างๆนะครับ การขายงานแม้จะเจอโควิดบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีการส่ง สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ จากหลายๆสาขาของ คอมเซเว่น นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปอีก ราคาก็น่าจะโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับ คอมเซเว่น นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกที่เราสแกนออกมาได้นะครับ เรามาดูตัวต่อมาก็เป็นตัว ฮาน่า นะครับ อันนี้เราจะยกที่มี value เยอะๆนะครับ ก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แม้ว่าเขาจะย่อตัวนะครับ แต่ก็ยังคงมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามี เอ ดี เอ็กซ์ อยู่เหนือสุดนะครับ แล้วก็มี ดี ลบนั้นอยู่ต่ำสุดนะครับ เส้นสีแดงตัวนี้นะครับ อยู่ต่ำที่สุดนะครับ ถือว่าดีนะครับ ก็มีสัญญาณการซื้อที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็จะน่าจะกลับไปที่หกสิบสอง บาทได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังต่ำกว่า หกสิบสอง บาท อยู่ที่ หกสิบจุดห้าศูนย์ นะครับ ราคาก็น่าจะพุ่งขึ้นไปที่ หกสิบสอง บาทได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ฮาน่า นะครับ ฮาน่า นั้นเราก็มาดูว่าบริษัทนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูแบบ คร่าวๆนะครับ ดูข่าวของจากตลาด ครับ ก็ เค ที บี แนะ ฮาน่าซื้อราคาเป้าหมาย หกสิบแปด บาท นะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกสิบจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ยู โอ บี เค เหียนนะครับ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ หกสิบ บาท เห็นไหมครับ แล้วก็ดูจาก Bid Offer นะครับ ก็มีแนวโน้มที่ว่า จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ ก็มีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด บาท แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท แนวต้านเยอะใหญ่นะครับ แต่ยังไงก็จะต้องเลยที่ หกสิบเอ็ดจุดสองห้า มาได้ เพราะว่ามีแนวต้านน้อยกว่าด้านฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็มีโอกาสไปที่ หกสิบจุดเจ็ดห้า นะครับ ดูการ bid offer นะครับ ก็เพราะว่าทาง offer ไม่มีน้อยกว่าก็น้ำก็จะไหลลงตาม แนวทางของ ช่องทางของการจัดจำหน่ายของ เดินทางของช่องนะครับ นี่ก็เป็น ส่วนด้านขวามือของจอก็จะเป็น most active main board volume นะครับ แล้วก็ มี top สามสิบ พี อี นะครับ แล้วก็มี top main board gainer ก็คือ ทำรายได้สูงสุดนะครับ ซึ่งก็จะ สอดคล้องกันกับด้านที่เราสแกนมานะครับ ตอนนี้ก็ ดูจากที่ดูคงยังไม่มีนะครับ เพราะว่า หุ้นที่เราสแกนออกมาจะเป็นหุ้นตัวลับตัว เป็นตัวฮุกที่สามารถที่จะขึ้น ทำกำไรขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าเราสแกน เอ ดี เอ็กซ์ ที่ ยี่สิบ ให้เขามากกว่า เอ ดี เอ็กซ์ ที่ ยี่สิบ นะครับ ดังนั้นราคาเป้าหมายก็ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้น ถือเป็นเรื่องดีนะครับ อย่าง เค จี ไอ ก็ให้ ฮาน่า ราคาถือเป้าหมายที่ ห้าสิบหก บาทไว้นะครับ Tisco เดิมทีนั้นก็ให้ไว้ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ส่วน Philip ก็ให้ไว้ที่ หกสิบ บาท ซึ่งตอนนี้ก็ ราคาเป้าหมายก็ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ หกสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับ แล้วก็ เค ที บี นั้นให้ไว้ที่ หกสิบแปด บาท ซึ่งเราก็มีส่วนต่างเยอะนะครับ ถ้าใครเข้าตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ ก็เป็นหุ้นที่สแกนออกมาให้เป็นเห็นว่า ถ้าเราเล่นตอนนี้ไม่มีเสียตังค์นะครับ เพราะว่ามีหนึ่งเขามีเป้าหมายมากกว่า นะครับ อันนี้ก็จะมี ที่สแกนออกมาก็มี ซี อาร์ ซี มี ที คิว เอ็ม นะครับ แล้วก็มี ซี เอช จี นะครับ ดูราคาตัวน้อยๆนะครับ เพื่อให้เห็น กำไรกันนะครับ ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ก็มีพาราโบลิกเนี่ยก็จะมาตัดช่วงนี้นะครับ จุดพาราโบลิกเดี๋ยวผมปรับให้มันใหญ่ขึ้นมานะครับ พาราโบลิก พาราโบลิก เส้นก็จะน้อยไป ต้องเอาเส้นใหญ่ขึ้นมาจะได้เห็นชัดๆ เอาสักสามแล้วกันนะ โอเค ครับ ก็ตอนนี้ก็เลย ตอนนี้ก็มาทะลุตรงพาราโบลิกตรงนี้ทำให้ ทิศทางพาราโบลิกกลับตัวนะครับ เข้ามาช้อนอยู่ด้านล่างก็ถือว่ามีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยืนสวยนะครับ เส้น ดี ลบนั้นก็อยู่ต่ำที่สุดก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้เส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นยาวที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี แนวโน้มจะกลับขึ้นไปที่ สามจุดหนึ่ง บาท สามจุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ตอนราคาอยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ราคาก็จะต้องกลับขึ้นไปที่ สามจุดหนึ่ง กว่าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของหุ้นนะครับ ที่เราดูจากกราฟนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้การชี้แนะแต่ใดทั้งสิ้นนะครับ เราดูจากราคา ดูจากวอลลุ่มนะครับ แล้วก็ดูจากโบรกเกอร์นะครับ บอกไว้ว่าให้อะไรไว้เท่าไหร่ ให้เป้าไว้เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง โบรกเกอร์ก็มาจาก ของ eFinance เนี่ยครับ ของ บริษัทโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ซี จี เอช นะครับ ก็ให้เราเห็นออกมานะครับ ก็ มีแนวโน้มอย่างไรนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวโน้มและคำอธิบายของบริษัท ซี จี เอช นะครับ ที่ทำให้ราคาเขาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดูวอลุ่มการซื้อขายนะครับ ก็จะเห็นว่า ฝั่ง Offer นี้มีบางเบากว่าฝั่ง Bid นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ มีแนวต้านที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็แนวต้านเยอะๆก็ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้ม สำหรับอันนี้หุ้นน่าจะพุ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นนะครับ เอาให้ดู ที เค เอ็ม แล้วกัน อ่า อันนี้เป็นหุ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างเยอะนะครับ ก็คือเขาย่อตัวลงมา แล้วก็มีพาราโบลิกรองรับอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นอยู่เหนือ ดี เอ บวกนั้นอยู่เหนือเส้น ดี เอ ลบเยอะนะครับ ก็มีโอกาสที่ดีดตัวกลับขึ้นไปที่เดิมก็คือประมาณเส้นปะตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าจะต่ำสุดก็คือ หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้าศูนย์ ซึ่งตัวในโน้มก็คงจะยากนะครับ เพราะว่ามี เส้นพาราโบลิกรองตัวนี้รองรับนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับดีขึ้นไปที่ สาม หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ จากกราฟนะครับ อันนี้ก็คืออธิบายจากกราฟนะครับ ว่าก็จะมีแนวโน้มเช่นนั้นนะครับ เป็นแนวโน้ม ตัวนี้ก็คือถ้าเราจะคิดว่าเราจะเอาส่วนต่างตัวนี้ก็สามารถเข้าได้ตรงนี้ แล้วพอถึงจุดนี้ส่วนต่างก็ ดูต่อไปว่า อินดิเคเตอร์ตัวอื่นเสียหรือยัง ถ้ายังไม่เสียก็สามารถจะ take profit ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็ยังมีโอกาสที่จะเข้ามาทำกำไรได้ ต่อนะครับ โดยที่มีจุด time high all time high นั้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ ของ ที คิว เอ็ม นะครับ ดู อาร์ ซี แอล นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเป็นขึ้นไปยังไง อยู่เหนือเส้นสองเรียกว่า แล้วเขาเพิ่งพุ่งมาตัด พาราโบลิกตรงนี้นะครับ โดยที่มีพาราโบลิกตัวแรกจะเป็นตรงนี้นะครับ ก็ เป็นหุ้นแบบแนวนี้ก็คือ all time high นะครับ แล้วก็มี เอ ดี เอ็กซ์ นั้นอยู่เหนือ ดี เอ บวก แล้วก็ ดี เอ บวกอยู่เหนือ ดี เอ ลบ นี่ก็คือแนวโน้มขาขึ้นที่ดีนะครับของ ราคานะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มที่เราจะบอกให้เรารู้ว่าถ้าเราดูจากอินดิเคเตอร์ต่างๆของกราฟ e-finance นะครับ เพื่อจะให้เราทราบว่าราคาหุ้นของเราเนี่ยจะขึ้นไปได้อย่างไรนะครับ แล้วต้องทำกำไรยังไง จุดไหนนะครับ ที่เราสามารถทำกำไรได้นะครับ แล้วก็มาดูที่เห็นไหมครับว่า มุมมองของ Cisco ต่อ อาร์ ซี ไอ แอล อาร์ ซี แอล นะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นนักวิเคราะห์จาก Cisco ให้เราไว้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ผู้บรรยายผู้นี้ให้นะครับ ก็ดูแนวโน้มนะครับ ก็ มุมมองต่างๆ ทางนี้ให้วิเคราะห์อ้างอิงจาก consensus แนะนำ Nature นะครับ โดยมีราคาเป้าหมายที่ ยี่สิบห้า บาท แต่ตอนนี้คือราคาพุ่งขึ้นไปที่ ยี่สิบเก้าบาทจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวโน้มนะครับ ดูงบการเงินตรวจสอบแล้วนะครับ ขอให้ดาวน์โหลดไม่เป็นไรครับ เราไม่ดาวน์โหลดนะครับ ก็ถ้าดูจากข่าวต่างๆนะครับ จาก eFinance นะครับ ก็ จะเห็นว่าเขามีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ราคาเป้าหมายคือ ยี่สิบ กว่าๆแต่ตอนนี้ก็คือพุ่งเข้าไป ยี่สิบเก้า บาทนะครับ และถ้าดู จาก Bid Offer ตรงนี้ก็จะมีแนวต้านสำคัญที่ สามสิบ บาท สอง ล้าน ของ Offer นะครับ อันนี้ก็คือแน่แน่นอนว่าเขาจะสามารถ ทะลุขึ้นไปทำ all time high ได้นะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ก็คือทำ all time high ไปแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า บาท ขึ้นไปที่ สามสิบ บาท และยังมีคำสั่งซื้อตรงนี้อีกนะครับ ดูภาพรวมนะครับ อาร์ ซี แอล อาร์ ซี แอล นะครับ อินดิเคเตอร์ทุกตัวอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามนะครับ และเพิ่งมีคำสั่งซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แสดงว่าวันพรุ่งนี้หุ้นก็ต้องขึ้นต่อไป นะครับเราดูปริมาณการซื้อขายนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านกว่าซื้ออย่างเดียวนะครับ ขายแค่ สี่ ล้านกว่า นั่นก็คือว่ามีผู้ถือต้นทุนตรงนี้เยอะนะครับ ก็แสดงว่าต้นทุนตรงนี้ก็ ยังสามารถแสดง ปริมาณ ที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีต้นทุนและเริ่มต้นที่ประมาณ ยี่สิบเก้า บาท ก็ต้องมี กำไรถัดไปสามที่ สามสิบ กว่าบาทแน่นอนนะครับคือถ้าเราดูจากกราฟนี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องฟังการวิเคราะห์จากผมนะครับ ให้เข้าใจกราฟนะครับ ดูจากกราฟนะครับ กราฟและเครื่องมือต่างๆ ก็จะบ่งบอกว่า ราคานี้จะขึ้นไป อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ทำ all time high แล้วนะครับ new high นะครับใน ในรอบนานมากนะครับ สำหรับ อาร์ ซี แอล นี้ พุ่งมาอย่างสูงมากนะครับ ทำกำไรมาต่อเนื่องนะครับ ก็ถ้ามีต้นทุนตรงนี้นะครับ ประมาณ สิบเอ็ด ล้าน ก็จะต้องมี กำไรขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้เป็น time frame week นะครับ time time frame month จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ มีการขึ้นต่อเนื่อง มันไม่มีกราฟใดที่แบบไม่มีหุ้นใดที่มีการขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะครับ มีparabolic รองรับ มีการขึ้นเป็น step step ไปทุกเดือนทุกเดือนนะครับทำ all time high ทุกเดือนนะครับ โอ้โห เริ่มมาตั้งแต่นี่นะครับ เดือน เดือนนี้ขึ้นไปทำ all time high อ๋อยังไม่ถึง all time high มันเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็ทำ all time high ตรงนี้ all time high ตรงนี้ของเรามีการพุ่งขึ้นไปแล้วเหนือ แสดงว่ามีแรงดีดซื้อนะครับ ก็ตัวนี้น่าจากเป้าที่เมื่อสักครู่ก็น่าจะมีเป้าที่สูงนะครับ เป้าสูงกว่าเป้าที่ให้ไว้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ อย่างตัวนี้ครับ ก็จะให้เป้าไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งเป้าจริงๆนั้นมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไป ยี่สิบเก้า บาทแล้วนะครับ ทิสโก้เคยให้ไว้ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ตัวนี้ก็มีอนาคตนะครับหุ้นอนาคต เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัว offer เริ่มจะบางเบาขึ้นมานะครับ คือวิธีการเราต้องดูวิธีการตั้งการตั้ง offer ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มีบางเจ้าเจ้ามือที่เขาไม่ต้องการให้หุ้นของเขาติด cash balance เขาก็จะมีการตั้งกันไว้นะครับอ่าแล้วเราต้องส่งเข้าเทคนิคในการตั้งค่าในการดูเจ้านะครับ ตั้ง offer bid bid กับ offer อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในเทคนิคการตั้ง bid offer ของเจ้านะครับ อันนี้เราต้องไปเรียนรู้อีกแขนงหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เราดูจากตรงนี้ก็น่าจะน่าจะดูดีนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ดูตรงนี้นี่ครับ อี พี นะครับ ตัวที่ดูดีที่สุดนะครับ เป็นค่า พี อี ที่ดูดีที่สุดนะครับ ราคาก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ มีคำสั่งซื้อตรงนี้แล้วนะครับ แล้ว เอ ดี ก็กำลังมีการเข้าไปจุดตัด เข้าไปขมวดตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะแยกตัวกันออกนะครับ ก็จะเข้าไปรวมตัวกันตรงนี้ก่อนที่จะสีแดงก็คือ ดี ลบ ลงมานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ ดี ลบเริ่มต่ำกว่าทั้งสองตัวทั้ง เอ ดี เอ็กซ์ และ ดี บวกแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นตัว พี อี ต่ำที่สุดนะครับ และผลตอบแทนรวดเร็วที่สุดนะครับ ราคาก็น่าจะดูจากข่าวราคาแล้วนะครับ เป้า ก็ ยังคงมี ยังไม่มี โบกเคยบอกไว้นะครับอ่าแล้วก็ขอผ่านไปแล้วกันนะครับ ก็วิธีการดูหุ้นเล่นหุ้นก็จะอยู่ง่ายๆอยู่แค่นี้ครับไม่มีเสียตังค์นะครับถ้าเล่นประมาณนี้นะครับก็คือเราก็ มาดูราคาปัจจุบันแล้วก็กะเกณฑ์ราคาอนาคตนะครับ ถ้าเราจะเอากำไรสั้นๆแล้วก็ สมมติซื้อ หกจุดสอง มีราคาแนวโน้มไปที่ หกจุดห้า นะครับ แกปตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ ถ้าท่านลงทุนไปเท่าไหร่ก็จะได้กำไรเท่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็งกำไร ให้เห็นนะครับ ส่วนการสแกนก็ยังมีอีกหลายรูปแบบนะครับไว้สำหรับผมจะให้ ท่านเห็นได้หลายๆรูปแบบนะครับในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอย่าลืม คอมเมนต์หรือว่า กด subscribe กด กระดิ่งไว้นะครับแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วเดี๋ยว เทคนิคดีๆเหล่านี้ก็จะมาอธิบายให้ท่านได้ทราบนะครับว่า เราจะหุ้นมีตั้งเยอะนะครับแต่เราจะมีวิธีการเลือกเล่นหุ้น แต่ละ แบบนั้นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะมาให้เห็นว่า หุ้นเล่นหุ้นแบบไหนที่ ที่มีอนาคตนะครับเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ